หมอเย่เขาตอบคำถาม หมอพีหมอพีถามว่าไอ้การจัดกระดูกเนี่ยมันมีผลดีต่อการ เพิ่มการไหลเวียนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ไหม ซึ่งตัวหมอพีเองก็เคยบอกว่าบางทีถามไปแล้วเนี่ย หมอที่มาฟังก็จะรู้สึกว่ามึงถามปัญหาอะไรโง่ๆ มันจะไปเกี่ยวกันได้ยังไงใช่ไหม แต่
เป็นคำถามที่ไม่เข้าท่า
ถามถามหมอ เย่หมอเย่บอกว่ามันเกี่ยวกันอย่างมากเลย เพราะว่าคนทั่วไปนึกว่า สองระบบเนี้ยห่างไกลกันเหลือเกิน ไม่เข้าท่าเลยที่เอาสองส่วนมาไขว้กัน แต่หมอเย่บอกว่า เมื่อกระดูกกดทับ และ ร่างกายกล้ามเนื้อการไหลเวียนก็จะช้าลงการไหลเวียนช้าลงระบบภูมิต้านทานก็จะลดลงทันที เพราะว่าระบบภูมิต้านทานเนี่ยมันจะต้องมาจากการไหลเวียนของเลือด เอาสารอาหารเอาภูมิต้านทานเอา
ให้มีความสมดุล ถ้าเกิดความสมดุล
เอา เข้าไปปรับสมดุลใช่ไหมแต่พอเราจัดระบบ การทำให้ร่างกายกล้ามเนื้อมันคลายตัวกระดูกเข้าที่ปั๊บ ร่างกายก็ภูมิต้านทานก็
การ การไหลเวียนก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้น
ภูมิต้านทานก็มีมากขึ้น
อ่านี่เป็นข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ว่าแล้วหมอเย่บอกด้วยซ้ำว่า เอ่อการที่ครูหรือว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกศิษย์รู้สึกว่าไม่เข้าท่าเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุง เพราะหมอเย่บอกว่า ลูกศิษย์มีสิทธิอันชอบธรรมที่จะถามครูหรือถามหมอ หมอเนี่ยหรือว่าอาจารย์เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องตอบ ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้ลูกศิษย์เนี่ยรู้สึกเขินอายหรือรู้สึกว่า
ถูก
เสียท่าหรือว่า
ถูกมองไม่ดี
ถูกมองว่าไม่ดีอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือเมื่อกี้ที่จะให้บันทึก
ในในแผนไทย
อ่า
เราจะมองในระบบกล้ามเนื้อมากกว่ากระดูก
อ่า
เพราะว่า เราจะ กล้ามเนื้อเลือดประสาทสามตัวนี้มันต้องทำงานร่วมกัน
อ่า
ถ้าใดตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาปุ๊บสองตัวมันต้องมีปัญหาตาม เราจะเห็นชัดในคนที่มีความ ในภาวะเส้นเลือดตีบพอเส้นเลือดตีบปุ๊บเนี่ย อาการกล้ามเนื้อมันจะอ่อนแรงทันทีเพราะว่ามันไม่รู้สึก
อืม อืม
พอพอมันอ่อนแรงปุ๊บการไหลเวียนของเลือดก็ไม่ดี
อืม
เลือดมันต้องนำสารอาหารไปเลี้ยงปลายประสาท
อ่า
ในเมื่อมันถูกเลี้ยงไม่ดี มันก็เกิดอาการ ชาไม่รู้สึก เย็น
อืม
ตัวนี้แหละ
และและหมอเย่ตอบว่าไงที่มันรู้สึกว่าฟังแล้วชัดเจนขึ้น
ก็คือในในกรณีของหมอเย่คือเขาไปไปจัดความสมดุลจากกระดูก ให้
ซึ่งเป็นส่วนที่บ้านเรายังไม่มี
ไม่มี
ใครสอนใช่ไหมบ้านเราระบบการแพทย์แผนไทยไม่ถึงขั้นจัดกระดูก
ไม่มี ใช่แล้วก็ไม่มีใครอธิบายตรงนี้ได้
อ่า
ที่ผ่านมา
อืม
อืม
นั้นจุดนี้ก็คือสองจุดแล้วที่
อืม
เรามาถึงไต้หวันวันนี้เราเรา ได้ประโยชน์มากเลยว่า อย่ามองระบบร่างกายแค่เพียงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นยังมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคือสกิเลตันหรือโครงสร้างกระดูก
ใช่กระดูก ใช่
มีผล โอเค